ตำกุ้งสดค่ะ แซ่บ ซื้อมาคือเก่า <laughs> กุ้งสด ต้นหอม เข้ากันเถอะเด้อ ปลาข่อ ปลาข่อ หรือว่าปลาช่อนเนาะ คนอีสานเอิ้นปลาข่อนะคะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซื้อมา ตำเผ็ดๆ ปลาแทงปาก แซ่บมาก กะหล่ำ แซ่บ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปกินต่อ